สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ครับต้นไม้นะครับ ที่มีดอกสวยๆนะครับวันนี้เตรียมที่จะบรรจุกล่องนะครับพร้อมจะส่งให้เพื่อนๆนะครับ ดอกของน้องก็จะเริ่มบานสะพรั่งนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆที่เป็นตุ่มๆแบบนี้นะครับ ก็รออีกไม่เกิน สามถึงสี่ วันนะครับดอกก็จะบานสะพรั่งแบบนี้เลย อันนี้เป็นต้นจริงนะครับที่เราได้ทำการคัดและ จะส่งให้กับลูกค้านะครับของวันนี้ จะพยายามคัด ต้นที่มีความแข็งแรงและสมบูรณ์และก็พร้อมติดดอกนะครับส่งตรงของอ่าส่งตรงจากสวนถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่ามานูก้าเนี่ยดอกเขานะครับแข็งแรง ไม่มีหล่นแน่นอนครับผมเพราะว่าขั้วเขาเหนียวมากๆนะครับแม้กระทั่งดอกหลุดออกไปแล้วนะครับเขาก็ยังมีขั้วที่ติดต้นของเขาอยู่นะครับจนกว่าเขาจะแห้งแล้วก็หลุดออกไปเองนะครับ ฝากขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามและทำการสั่งซื้อนะครับไม่เกินวันอังคารนะครับช้าที่สุดก็คือเป็นวันพุธนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับน้องมานูก้าน่ารักน่ารักนะครับ นี้นะครับน่ารักน่ารัก เอาไปดูแลกันได้เลยนะครับ